Very much. เนี่ยยายอ้อยได้ปลาแล้วนะคะ ปลานิลนะคะ โอ้เนี่ยนะคะ 70p นะคะ เอา2แพ็ค สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นะคะ ก็
สวัสดีครับ
เดี๋ยวอาจารย์แอนดี้พาไปข้าวสารนะคะ ไปที่Morrison เดี๋ยวเราไปด้วยกันค่ะ อากาศดีมากนะคะ พี่น้องวันนี้ค่ะ นี่นะคะก็ถึงMorrisonแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเอารถเข็นกันก่อน Morrison ก็จะมีขายต้นไม้ ดอกไม้เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ โอเค so we go inside ไปกันเลย Oh sorry แอนดี้ไปแล้ว Shopping Day นะคะก็จะเหมือนบ้านเรานะคะ พี่น้องเนี่ยนะคะ ตรงแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะซื้อ โอ้ยมะละกอ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ พี่น้องตะไคร้ ไคร้2ต้น 30 บาท You want lamb?
No.
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อ โซนหมู โซนแกะ โซนแพะ นะคะ ยายก็จะ ซื้อหนังหมูนะคะ เนี่ยค่ะ พี่น้องถูกมากเลยอะดู เนี่ยเอาไปทำแคบหมู เอา2แพ็ค เนี่ยค่ะ โอ้นี่ซี่โครงหมูพี่น้องถูกอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ บ้านเราก็จะแพงหน่อยเนาะ เนี่ยนะคะ สันใน สันในก็เกือบ120ประมาณนี้นะคะ โอ้พี่น้องดูสิ เนี่ยค่ะ หมู3ชั้น ไม่ถึง80 บาทเลย หมูที่นี่จะถูกนะคะ พี่น้อง ไก่ก็ถูกนะคะ ปลานะคะ แซลมอน แซลมอนก็ไม่แพงนะคะพี่3แพ็ค10 ปอนด์นะคะ จะมีปลา โอ้มีปลาด้วย น่าไปทำปลาร้าเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีพวกหอย หนวดปลาหมึก โอ้ยน่ากินอ่ะ อันนี้หนวดปลาหมึกนะคะ แล้วก็หอย กุ้ง นี่นะคะ น่ากินอ่ะ Yeah, very much. เนี่ยยายอ้อยได้ปลาแล้วนะคะ ปลานิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าป้ายเหลืองนะคะยายอ้อยก็จะ ดูนะคะ นี่ก็จะเป็น World Food นะคะ เป็นอาหารต่างชาตินะคะ ยายก็จะมาดูข้าวสารตรงนี้นะคะ พี่น้องเนี่ยนะคะ ก็จะมีข้าวสาร อาหารแห้งของเอเชียนะคะ เย่ เนี่ยค่ะข้าวสารเจอแล้ว โอ้ดีอ่ะ เนี่ยนะคะ ข้าวสารถุงหนึ่ง5 กิโล6 ปอนด์ถือว่าถูกนะคะพี่น้อง2ถุงค่ะ12 ปอนด์ก็กินนานอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีขนมจีนแห้งนะคะ เนี่ย อันนี้ขนมจีนแห้งของเวียดนามอร่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำปลาไทยแล้วนะคะ ก็จะมีซอสหอยอะไรพวกนี้นะคะซีอิ๊วขาวอย่างนี้นะคะ Morrison ก็จะดีเหมือนกัน มาม่าจีนมาม่าญี่ปุ่นมาม่าเกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่โซนนี้แล้วก็มีไทยด้วยเนี่ยค่ะ ต้มยำ โอเค เครื่องใช้ในครัวนะคะ ก็จะเป็นพวกพาย พวกขนมปังนะคะเบเกอรี่ นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น The Baker ขนมเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นโซนของขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โซนปาร์ตี้ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง โอ้ พี่น้องใหญ่มาก ดูค่ะ นี่ค่ะขนมปัง โอเค อันนี้ก็จะเป็นโซนช็อกโกแลตนะคะ พ่อใหญ่ก็จะตามไปล่วงหน้านะคะ ก็จะสอยช็อกโกแลตใส่ รถเข็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซน Energy Drink แล้วก็พวก เครื่องดื่มต่างๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ดีกว่า 1 pound 1 pound ก็ประมาณ44 บาทนะคะ ก็จะเป็นพวกแอลกอฮอล์นะคะพี่น้อง This Serrano อันนี้16 ปอนด์ อันนี้ก็จะเป็นโซนพวก แอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ แล้วก็ไวน์นะคะ ต้องดี จ่ายตังค์นะคะ
Shoot,
ดอกฟิน พี่น้องดู เฮ้ย นี่นะคะ ดอกฟินค่ะ ว้าย โอเคค่ะ ชอบเธอ วู้ I see.
You see the seed heads?
Yeah. Smell is very strong. ตอนนี้ก็ กำลังจะกลับบ้านนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ พี่น้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย